ฝีมือใครเนี่ยฮะ ชานม ดูสิ เล่นของกระจุยกระจายหมดเลย ชานมมานี่เลย หืม ใครทำเนี่ยหืมฝีมือใครเนี่ย ฝีมือใคร หืม เนี่ยฝีมือใครเนี่ยฮะนี่นี่นี่ใช่ไหมฝีมือชานมใช่ไหม <laughs> ฝีมือชานมใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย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  เนี่ย เนี่ยของใครทำเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ นี่แน่ นี่แน่เพี้ยเพี้ยเลย สู้เหรอสู้เหรอ สู้เหรอ เพี้ยเพี้ยเลยเนี่ยทำของเสียหาย ใช่ไหม หืม นี่ดูที่เนี่ยกระจุยกระจายเลย กระจุยกระจายเลยอะไรอะไรอะไร อะไรหืม หืม มือไหนทำหืมมือไหนทำ หืมใครทำดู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  ดูดู หืม ไม่ได้เล่นด้วยนะเนี่ยไม่ได้เล่นด้วยนะ หืม ตีมือเลยนี่ตีมือเลยนี่ หืม ทำพังใช่ไหม ทำพังใช่ไหม ชานมนี่ชานมทำใช่ไหมนี่ ยัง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  ขี้ดื้อนี่ขี้ดื้อนี่ขี้ดื้อขี้ดื้อขี้ดื้อ นะ ขาด ขาดหมดเลย ต้นไม้ดอกไม้สวยๆ เสียหายหมดเลย หืมใครทำเนี่ยนี่ใครทำเนี่ย ใครทำหืม ชานม ดูดูดู กัดขาดหมดเลย หืม นี่ฝีมือใคร เนี่ย ฝีมือชานมใช่ไหม หืมเนี่ยฝีมือชานมใช่ไหม ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ต้นไม้ขาดหมดพังหมด เนี่ยมานี่เลย มานี่เลย ยัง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  ยังจะมาเล่นอีก เนี่ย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 ตีเลยเนี่ยเนี่ยตีมือเลยเนี่ยมือนี่ซนซนเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย หืม เดี๋ยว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  อืม นี่แน่ นี่แน่ โอ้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 ไม่เล่นละไม่เล่นละเก็บเก็บเก็บ เก็บละ